ว่าที่คุณพ่อป้ายแดง ป๊อปปี้ประกาศข่าวดี เบบีมาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนักร้องหนุ่มคนดัง ป๊อปปี้ K OTIC เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าเข้าพิธีวิวาห์ไปตั้งแต่มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับป๊อปปี้ ภานุจิรคุณ หรือป๊อปปี้ K OTIC กับแฟนสาวนอกวงการนามว่าแตงกวา จนตอนนี้ทายาทตัวน้อยๆก็ยังไม่มาสักที จนเพื่อนในกลุ่มอย่างจองเบ K OTIC มีลูกสาวเป็นคนแรกของกลุ่ม ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ป๊อปปี้ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีกับแฟนๆ ผ่าน ไอ จี ส่วนตัว โดยการโพสต์ภาพของแตงกวาที่กำลังจับท้อง ส่วนตนเองก็เป็นภาพมีพุงกลมๆ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า Belly Bump V และแปะอีโมจิรูปเด็กด้วย หรือแปลเป็นไทยว่าพุงป่องอีอี ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแก้วจริญญา Congrats จ้า เขื่อน K OTIC Congratulations หนูจะมีเพื่อนมาแสบด้วยแล้ว หนูให้พี่ป๊อปปี้ตามใจน้องมากกว่า ตามใจหนูหนึ่งคน รอตามใจน้องด้วยนะคะ หวาย โอ เอ็ม จี Congratulations กวิน I had a feeling Congrats bar จองเบ K OTIC โอ้ว้าว Congrats เป็นต้น